Hi ค่ะทุกคน <laughs> ตอนนี้กำลังจัดกระเป๋านะคะ เพื่อจะไปเที่ยว ตื่นเต้นนะคะทุกคน เพราะว่าเป็นทริปแรกของเกดเหมือนกัน กับเป็นทริป
Eins,
ที่ฟิลิกไปเที่ยวเหมือนกัน
zwei,
เกด
drei,
เคยออกจากประเทศก็คือประเทศนี้เลย แล้วก็ไม่เคยไปประเทศไหนเลย นอกจากกลับไทยอย่างเดียว ก็ไม่เคยไปไหนเลย
vier.
ดีใจ ดูกันนะคะทุกคนว่าเราจะไปรอดกันไหม เพราะว่า เกดกับฟิลิกก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งภาษาอังกฤษเลย แต่ก็พอ
Hier ist noch einer.
ฟังได้ พอพูดได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าพูดไม่ได้เลย แต่ก็มีความกังวลเล็กน้อยนะคะ เพราะว่า เพิ่งออกจากประเทศครั้งแรก เพิ่งแบบไม่ใช่เพิ่งออกดิคือแบบเพิ่งจะไปเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกที่ว่าไม่ใช่ประเทศเยอรมัน เพราะว่าภาษาเยอรมันเราก็พูดได้อยู่แล้วเนาะ แต่ภาษาอังกฤษนะสิ ถ้าเกดทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ คนเราอย่าไปกลัว เกิดมาชาติหนึ่ง เที่ยวให้สุด ทำงานให้สุด เพราะพรุ่งนี้ เราไม่รู้จะได้อยู่บนโลกนี้ไหม มาในบทความเศร้านิดนึง ในที่สุดก็ได้เวลาออกเดินทางกันแล้วจ้า <laughs> ตอนนี้เกดกับฟิลิกก็นั่งกันอยู่บนเครื่องบินกันแล้วนะคะ อุ๊ย นั่งกันอยู่บนรถไฟจ้า <laughs> วันนี้เกดนั่งสาย ECA 6999 นะคะ หลายก้าวเหลือเกิน <laughs> นั่งตรงไปสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตกันเลยนะจ๊ะ เกดจะมารีวิวให้เพื่อนดูคร่าวๆนะจ๊ะ ว่ารถไฟประเทศเยอรมันสาย ECA เป็นแบบไหน นี่นะจ๊ะทุกคน ทุกคนลองสังเกตเบาะที่นั่งดีๆดิ มันเหมือนนั่งอยู่บนเครื่องบินจริงๆนะแก ฉันไม่ได้ยอเขา แล้วอีกอย่างนะ เขามีที่ชาร์จแบตให้ด้วย สิ่งสำคัญคืออะไรรู้ไหม เขามี Wi-Fi ฟรีให้เล่นด้วยจ้า มันเลิศตรงนี้แหละสำหรับคนเดินทาง จริงๆนะ เกดรู้สึกว่าเขาใส่ใจตรงนี้มากเลยอะมัน Amazing <laughs>
ทุกคนคะ ตอนนี้เกดก็อยู่ที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา ตี 4:20เครื่องที่เกดบินอะมันเวลาประมาณ9:30แต่เกดมาก่อนเวลาหลายชั่วโมงมาก เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์อะมันไม่ค่อยดีอะนะคะ เกดก็เลยมาก่อน คือเปิดประเด็นมาเลยคือนั่งรถไฟมานี่คือรถ late ไปชั่วโมงนึงแบบ ให้ตายคือโรบิน ดีนะ ก็คิดถูกนะที่ว่ามาก่อนเวลาขนาดนี้เพราะว่า รถไฟเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่ามันมาช้าบ้าง บางทีก็แบบ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เนาะ ขนาดตอนนี้ข้างหน้าเกตอะแถวยาวมาก ไม่รู้เขาบินไปไหน แต่คือแบบโอ้โห คือโค้งเป็นงูเลยอะแต่ก็ขออย่าให้ เครื่องลำที่เราบินเนี่ยอย่าแถวยาวขนาดนี้เลยเนาะ เออแล้วน้องแฟนเกดอะเขาบินไปสเปนใช่ไหมกระเป๋ามันไม่มาพร้อมกับเครื่องจ้า งงมากแม่ตอนเนี้ยไอ้ที่เกดกลัวนี่คือ กลัวกระเป๋าไม่มาตาม ที่เราบินนะสิกลัวจะได้รอที่สนามบินที่นั่นแล้วเราก็แบบ เสียเวลาเสียวันอะไรเงี้ยไปวันหนึ่งอะไรเงี้ยเกดกลัวมากเลยแต่ก็อย่างว่านะคะ ทุกคนมาเที่ยวทั้งทีเราอย่าไปคิดเยอะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะยังไงเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะ
ทำตัวยังไงให้เหมือนอยู่บ้านนะคะ คิดง่ายอยู่ง่ายค่ะ ตอนนี้เกดก็ถึงสนามบินมอลตาแล้วนะคะ อากาศร้อนเหมือนที่ไทยเลย นึกว่าอยู่ไทย
อยากจะบอกโรงแรมนี้ดีตรงไหนรู้ไหมคะ ร้านนวดอยู่ใกล้ๆเลยค่ะ ว่าจะไปนัดสักหน่อย ปวดเอวมากตอนนี้ นั่งรอเครื่องมานานมาก ไหนจะนั่งรถไฟอีก นี่นะเลี้ยวมาก็เจอเลย ไทยเวย์
มื้อแรกในมาลตานะคะ เดินออกจากซอยที่โรงแรมมาก็เห็นร้านขายไก่พอดีก็เลยอยากกินไก่ทอด ฟิลิกก็เลยกินแฮมเบอร์เกอร์ อร่อยอยู่นะ เลิศอยู่ แต่ว่าเสียดายนิดนึงคือน้ำจิ้มอ่ะ เกดไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันทุกประเทศในยุโรปหรือเปล่า คือให้น้ำจิ้มน้อยมาก สู้ไทยไม่ได้เลย คือแบบ
หวานมากทุกคน หวานจน อุ๊ย <laughs> หวานจน คอเปื่อนอะ ไม่ไหวนะคะ แต่เค้กดูน่ากินนะแต่หวานมาก ไม่ไหวไม่ใช่สเปคเกด นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เกดกับฟิลิกนะคะ ก็กำลังจะเดิน ไปทะเล คือโรงแรมอยู่ตรงนี้ ทะเลอยู่ข้างหลัง เห็นไหม คงจะไม่เห็น
เย็นนี้เกดก็มากินร้านอาหารนะคะ ร้านบรรยากาศดีมากเลยอะ ติดทะเลคือแบบเลิศอะ แบบ มันได้ฟีลมาทะเลของแท้ คือแบบ นี่คือบรรยากาศตอนเย็นนะคะทุกคน ถ้าจิบแชมเปญเย็นๆเนี่ยก็คงจะชื่นใจเนาะ แต่เกดกับแฟนไม่กินกันนะจ๊ะ <laughs>